มาเยี่ยมคนป่วยเนาะค่ะที่พนท่านพอดีหน้าดีห้าหมขู่จกักคนป่วยกันค่ะอังสวัสดีสสดค่ะพี่สวัสดีค่ะจ้าพี่แนะน้ำตัวเนี่ยค่ะพี่อยู่บ้านไหนซื้อหยังซื้อพ่อจะอยู่บ้านโน่นสมบูรณ์ตำบลโคกกลางเพื่อพอนยมตรงดักจับชิลลี่จ้าพี่เป็นโรคหยังเป็นมะเร็งทุ่งจมูกระยะสุดท้ายระยะสุดท้ายเนาะค่ะผู้ใดเป็นคนที่แนะน้ำให้ รู้จักกับพ่อที่นาพี่ทองค่ำจ้ะพี่ทองค่ำค่ะมีบอกพี่ทองคนี่ำหรือเปล่าอย่าเป็นยังไงพี่หลังจากที่ท่านพ่อที่นาตัวนี้แม่เพรพี่ค่ะแม่จ้ะจ้ะเป็นมาจอกปีแล้วพี่เป็นเมื่อสี่ปีสี่ปีสี่ปีอืมตอนแรกพี่มีอาการแบบไหนเนี่ยปวดหัวปวดหัวปวดหัวหล่ะครับไปตรวจเขากอกว่าเป็น ไปไสหนักหนักไปตรวจอีหมัตีกับไปว่าเป็นเนื้องอกเนื้อง,งอกแล้วก็นัดนัดไปไปซองกล่องไปทาอะไรสักอาการของพี่เป็น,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 นยังไงแม่เมื่นตอนตอนปีนนักหนักอาการปวดปวดเมื่อยกระดูกแรงเลยอ่อะอ่ะตอนนี้ บ่ได้ม่กินพรินาเลยไดมก็ไปรักษายาหมอยาหมอเป็นยังไงรักษายาหมอกินยาหมอแปดเดือนแปดเดือนกับบ่บ่ดีขึ้นบ่ดีขึ้นเนาะจะบ่ดีขึ้นเทาก็เลยครับกินก็เลยกกับบาทมี่มีพี่สาวแนะน้ำให้แกพรินาเนาะแม่นจ้ะจ้ะล้ว มีอาการแบบพุณหมอพูนบอกว่าตอนตอน,ตอนพี่เป็นเนะาะตอนพี่เป็นเนี่ยตาพี่จะมีปัญหาบวมมันบวมจ<า>้ะแล้วก็ท้ายน่าจะโมกของพี่น่ะมีอาการแบบใดเนยใดได้จะโมกยังไม่เหนืองโงมงโงไม่เหนืองอมไม่เหนืองอมโผลออกมาทำใจบ่ได้บทำให้าาหายใจลำบากี่นี่หายใจบ่ดจได้เลยหลังจากพี่พี่มาใส่ กรณีแต่พี่น้าเราเป็นใจไดนพี่ดีขึ้นก็ใส่เมื่อสักพักหนึ่งนะก็ดีขึ้นกินมา่อโดนไปไหนพี่กินมาโดนปไหนเลยแปดเดือนนะประมาณแปดเดือนถึงมาอยู่บ้านประมาณแปดเดือนเนาะแล้วที่นี่ปหาคุณหมอคุณหมอเป็นมาจังไหนเราไปทําอะไรมาอืมดีทําไมดีขึ้นอะไรกันางเงี้ยคื บมอหมอใหญ่ไดแล้วพี่พี่กินตัวใดแน่พี่กินกตัวนีวก็อตันนี่สมโกน่บ่พี่จแลาา้วก็นี่ตัวนี้น้ำบอหนีอมีพ้านาเดียมีนติกาเอาะพี่เนาะ,ะทุกอย่างแม่บ่พี่ทุกอย่างพี่กินหมดเลยหมดเลยกินแบบใดพี่วิธีกินกินแบบไดพี่สาวผสมไ้พี่สาวผสมห้ผสมแบบใดพี่สาวจะเอา มันมีโสมโกะตะไนทใส่กันข้อดีหนาร่วมกันร่วมกันใส่ใช่แล้วก็ให้กินทีละเดือนไหนกินทีละนะสีฝาหาฝาเมื่อละสองเถื่อให้กินสีฝาหาฝาเลยเที่ยงนึงอ่ะอัดเลยอืออัดเลยบ่มีการปวดปวดบ่ตีเหล็กก็ปวดเยอะตีเหลกก็ปวดอยอะชอบต่อมาครับเดี๋ยวนี้บ่ปวดล่ะเฉยๆอืม การท่านพอดีนาดีขึ้นเนาะก็อยากให้พี่ฝากฝากภูเ <ขา S 1> พิ่นฟังอยู่เนาะที่เพิ่นเป็นโลกคือพี่เองเสีย <ขา S 1> ให้พี่แนะนําเบิ่งว่าท่านพอดีนาดีแบบไหนก็ดีขึ้นขอให้คนที่เป็นราที่เทาเป็นโลกมันเร็งมาแบบปวดทรมานแล้วก็เศร้าปวดดีขึ้นก,ก,ก็อยากฝากไปถึงคนที่เป็น เป็นโรคมะเร่งหรือว่าโรคย้าไท่านใดค่ะจากที่ว่าพี่พ่อน,เนอะเพิ่นเป็นมาเล่งขันชุดไทยเป็นมาเล่งโอ้กจมูกเพิ่นใดท่านพอดีนาคดีแล้วพอดีขึ้นนะคะกะขอขอบค้นข้อมุ่นดีๆค่ะอ้าววัสดี้ค่ะปุ่มาดู